คุณคุยอะไรกัน
สองคนนะครับจะเป็นสองสไตล์เลยก็คือทางนี้เป็นทางน้ำใช่ไหมอีกฝั่งก็เป็นภูเขา ผมถามเขาว่าปกติอย่างเขาอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมแสดงว่าเขาก็น่าจะชอบภูเขาส่วนสำหรับแพมเองชอบกีฬาทางน้ำทุกชนิดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผม คือส่วนตัวผมชอบทะเลมากกว่าภูเขาครับแล้วก็เลยรู้สึกว่า
โอ้ยแม้การเลือกอะลึกซึ้งมากไม่มีใครผิดเลยนะแต่มันเป็นเรื่องความชอบเท่านั้นเอง
ครับผม
มองหน้าเขาหน่อยมองหน้าเขาหน่อย
อ๋อเอางี้ไม่มีอะไรไม่มีต้องเสียใจเราแพ้แค่ location เท่านั้นเองไม่มีอะไรไม่มีปัญหาดับไฟหนึ่งคนพาอีกหนึ่งคนมาเจอเราครับ เชิญครับ
ครับผม
คุยได้นะคุยได้
ปกติชอบเล่นพวกอะไรเป็นพิเศษไหมครับกีฬาที่เล่นประจำ
ชอบ wakeboard ค่ะ
อ๋อ wakeboard เหรอครับ ปกติเที่ยวภูเขานี่เที่ยวสไตล์ไหนอะฮะที่ไป
ถ้าภูเขานี้ถ้าแบบทางเหนือจะแบบชอบขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปดอยอย่างเงี้ยดอยสุเทพอะไร
อืม อืมอืม
คิดดีๆนะ คิดดีๆนะคะคิดอีกรอบนะคะ
ขอโทษนะครับ
ลุ้นมากเลยอ่ะโอ้ น่ารักว่ะ
ชอบยิ้มพี่มาก
ไม่เคยลุ้นอะไรเก่งไส้ขนาดนี้มาก่อนเลยการเดินไปเดินมา
เอาล่ะ
ทำไมสุดท้ายคุณถึงตัดสินใจ เลือกพอมแพมคุณคุยอะไรกัน
คือ สองคนนะครับจะเป็นสองสไตล์เลยก็คือทางนี้เป็นทางน้ำใช่ไหมอีกฝั่งก็เป็นภูเขา ผมถามเขาว่าปกติอย่างเขาอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมแสดงว่าเขาก็น่าจะชอบภูเขาส่วนสำหรับแพมเองชอบกีฬาทางน้ำทุกชนิดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผม คือส่วนตัวผมชอบทะเลมากกว่าภูเขาครับแล้วก็เลยรู้สึกว่า
โอ้ยแม้การเลือกอะลึกซึ้งมากไม่มีใครผิดเลยนะแต่มันเป็นเรื่องความชอบเท่านั้นเอง
ครับผม
มองหน้าเขาหน่อยมองหน้าเขาหน่อย
อ๋อเอางี้ไม่มีอะไรไม่มีต้องเสียใจเราแพ้แค่ location เท่านั้นเองไม่มีอะไร
ปักหมุดผิดที่
โอเคไปเดทกัน
เมื่อเธอมีความรักและฉันมีความโสดแมทช์มันดีแบบนี้ไม่คบกันดีโปรดเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดเฝ้ารอ ถ้าดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ